เอาถึงแล้วเหรอ
จะเป็นตะคริวแล้วเนี่ย
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับ
เออ
แล้วตรงนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข็มขัดออกก่อน
ทานเดียวตะคริวกินอยู่แล้ว ขับรถเขาไม่ได้ไกลหรอกแม่
ว่า ว่าจะพาไปดูนาในนั่นแหละแต่มันทำทางเราพังแล้วเราจะลงได้ไหมในปีหน้า
โอ้ย
แล้วเอาจอดไว้ทำ
โอ้ไหวแล้วไหวแล้วลูก
เออเดี๋ยว
เซียนมากเลยนะครับ
แต่รถคันเดียวก็เต็มถนนแล้ว
ไม่เอาหมวกอ่ะ
ลงล่างไหมลงล่างไหม ออกก็ลงล่างเหรอ
ลงไปเลยเหรอ
ดูดูความสุข
รถเขาขับเคลื่อน สี่ล้อเนาะ
ก็ดูรอเขาสิ
<laughs>
อะไรนะให้แต่ตรงไหนมีทางไปได้หมดเลยเขาไม่อารมณ์
ไปได้หมดเลย ไปเรา
เอาไปให้เขาไปแล้วรีบกลับ จะเดินไปดูนาไหม
เดินไปตรงนี้เอง
เดินไปดูสระน้อยมา
เดี๋ยวพารถไปก็ได้
ไม่ต้องเอาไป
ตรงต้น
รถลงไป
ต้นตาลหรือเปล่า
คนนั่งรอแถวนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่เดินไปกัน
อันนั้น
เดินเลย
คนนั่งรอก็ได้ถ้านอนเดินไม่ได้
ยายเอาเอกสารมาส่งเขา
เอาแม่โคมาทำถนนให้ยายด้วยให้มันใหญ่กว่านี้
<laughs> ถนนเล็กไป
ฮะ นั่นแหละมัน ช่างเอามาทำให้ยายด้วยสิ
ผมบอกผมหรือเขาไม่ได้ให้เขาทำสองฝั่งเลยเงี้ยเขาทำแค่ฝั่งเดียวมันน้อย
ไปทางไหน
รถหกล้อลงไม่ได้
เอาแม่โคมา ให้มันลงฝั่งนั้นนะ
แม่เอาให้เขาก่อนเราจะได้เดินไปทางเรา
ไหน
สารเขา ตังล่ะ ไม่ให้แก
อยู่กับแม่ได้เหรอ
นะ
อ๋อที่ไหนที่ไหน
ไม่น้องพลให้เมื่อกี้หย
มายืนเมื่อกี้
อ๋อเหรอี อู้เหรอ
เอกสารขอบคุณครับ ไม่มีอะไรเลยพี่มีแต่ข้าวเหนียวหมูทอดนี่นะครับ ข้าวเหนียวไก่ทอด
จะขุดโคลงลงใจเลยเหรอคะ
ใช่
อืม
ของใคร อ๋อมีสองสองบ่อเหรอตรงนี้
ไป
ก็มี
เดินไปเดินไป
ต้องถามผู้ใหญ่ครับ
มาค่ะทุกคนเราจะพาไปดูทุ่งนาอีกที่หนึ่ง อยู่แถวเออ
จะพาลงไปรถ
พลับเหรอแม่
นะออนครับ
อยู่แถวบ้านพลับนะคะ
แถวบ้านพลับ
รับน้องขอนนั่นแหละ
อืม
เขตน้องขอน
ติดกับหนองขอนแล้วก็ลำเดงนะคะ มีถนนตัดมาถึงทุ่งนาแล้วนะทุกคนแต่ก่อนมันเป็นแค่ ทางเกวียนเหรอแม่
ใช่
แต่ก่อนเป็นทางเกวียน ตอนนั้นถ้าถ้ามารถใหญ่พอก็คือต้องขุดตรงคันนาเป็นทางรถวิ่งแล้วไหมเนาะ
อืม
ที่ว่ามาขนข้าวกันนะเนาะ
เขาเพิ่งมาทำเสร็จ
จำได้เลยพาน้องเล็กเดินมาหาแม่ที่นี่ทำไมนะ
อืม
ใช่ เนาะ นี่
ตรงไหนแม่
นี่นานี่นาเราเนี่ย
ตรงต้นตาลนะ
เขตต้นตาลมาถึงนี่
ตรงต้นตาลมาถึงตรงนี้
ใช่
และยาวไปถึงนู้น
ถึงคันนาเนี่ยเนาะอ๋อ
ยาวไปถึงนู้น
จ้ะ คันนาเนี่ย
อืมเราต้องเดินคันนานี้ใช่ไหม
ใช่
แม่ลงดูนะ แม่เดินตามมา ตรงนี้ตอนนั้นก็คือกระท่อมใช่ไหมแม่
ใช่
ที่นาไม่ได้ใหญ่นะทุกคนกี่ไร่เนี่ย
มันจะออกไปแนวยาวเนาะ
มันความยาว
นั่นแหละกี่ไร่อ่ะ
เออ ก็มัน
ทั้งหมดยี่สิบไร่
ใหญ่ไหมก็ถือว่าใหญ่อยู่นะด้านข้างเออ
ยี่สิบไร่ ยี่สิบไร่แต่มันเป็นทางยาวนะทุกคนมันไม่ได้ทางกว้าง
ใช่
ยาวไป
เนี่ยจากต้นตาลนี้มาต้นสะเดาเนี้ย
ทิศเหนือไปหาทิศใต้แล้วเนี่ย
เนี่ยแต่มันยาวไปถึงนู่นขนาดโน้น
อืม ออกทางยาว
ตรงนั้นตรงนั้นจะทำนาไม่ได้ตอนนั้นนะแม่เนาะ
อืม
มันเป็นแบบว่าเป็นสระตรงต้นตาลตรงนั้นอ่ะเป็นสระ
เป็นทางร่อง เป็นคลอง
อืม
แล้วคลองเล็กๆแล้วมันน้ำท่วมตลอด
ยายก็เลยขุดสระซื้อดินเท
ก็เลย ก็เลย ก็เลยไม่ได้นา
หมดสามหมื่นยังไม่ได้เรื่อง
แม่ก็เลยขุดสระ
<laughs>
ถม เพื่อบานแล้วบานปีแฟนมันออนไอซอน
โอ้นี่อยากให้เขาเอาไอ้โตตรงนี้ออกอีก
อ๋อนี่เหลือตรงกลางเหรอ
เนี่ยจอมปลวกอืม เขาจะทำให้เราไหมกี่โมง ฮะ ทำช่างที่เอาโตเอา โตตรงนี้
คิดเพิ่มยังไง
คิดยังไงคะ
ถ้าเอาตอตรงนี้ออกคิดยังไง
เออเหรอ
เหรอ
โอ้
ต้องเอาออกเองแม่ต้องจ้างเอง
นี่ไอ้จอมปลวกเนี่ยนะ
อืม ตรงเนี้ย
มันเป็นต้นใหญ่ละมั้งต้น
ก็ออก
ต้นใหญ่
อะไรน่ะ
อันเจผมไม่เห็น
มันเป็นตอเออ
อ๋อจะได้ตัวแม่
ตอต้นใหญ่ด้วย
โตต้นใหญ่
แม่ก็ดูรากสิแม่
อืม
ห้อมล้อมไปหมดเลย
รากใหญ่มาก
นายสงสัยเห็นว่า
ก็ไม่กล้าเอาออก
แต่เขาวัดแล้วอืม
คือเราแบบว่าต้นไม้พวกนี้มันเขาเขาถือเนาะ
อืม
ถือแล้วมั้งเขาเลยไม่กล้า แล้วก็ตอมันใหญ่ด้วย
มันใหญ่
ตอนที่ยายมันคิดว่า
ไม่ได้เห็นไหมฝั่งตั้งแต่ต้นตาลเนี่ยยาวไปถึงนู่นเลย
อืมแนวนะแนว แนวตามคันนาใหญ่ที่ตาย
ไอ้สระนี่คือสระเราใช่ไหม
ใช่
สระที่แม่เพิ่งขุดใช่ไหมอันนี้
อันข้างหน้าคือสระใช่ไหมนะ
อ่าต้นขุดเลย
พี่วีนี่สระเป็นสระที่เพิ่งขุดนะ
อ่ะ
ทุกคนก็มาถึงตรงสระน้ำของพี่เกดแล้วนะคะอันนั้นของน้องเล็กมาถึงแล้วก็พี่เกดยาวมาถึงสระ
อืม
พี่เกดเอาสระ
จะเตรียมชอบสระเขาลงไหม ต่อไปก็พี่กิ้งแล้วพี่จ้อย
อืมพี่เกดแล้วก็ ขึ้น แม่ขึ้นได้ไหม
ไม่รู้เลย ไม่ได้
อืมหนูว่าขึ้นได้แม่ไปตรงนั้นแหละแม่เดินไปให้สุดแล้วมันมี เตี้ยๆนะแม่
ไปมันมีที่ทางน้ำเข้า
ใช่ใช่แม่ไปอยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อ
เดี๋ยวดูเดินไปหา
ยังไม่มีน้
ทุกคนนี่คือสระน้ำพี่เกดนะพี่พี่วีถ่ายถ่ายกว้างๆโล่งๆให้พี่เกดดูพี่เกดเขาอยากเห็น
ำนี่แหละเห็นแล้ว
อืม
นี่คือเลนวายนะเดี๋ยวถ่ายหนึ่ง
นี่
เอ็กซ์ ให้ดูประมาณนี้
อืม พี่เกดนี่คือสระน้ำของพี่เกดนะ อุ้ยอย่างน้อยของพี่เกดเรียบร้อยตรงนี้เขาเคลียร์ให้แล้วพี่วีเนาะ ของเราเขาไม่เคลียร์ให้เลยอ่ะ
อืม
ของเราเขาไม่เคลียร์ให้เลย ดูหนูปลูกต้นไม้ข้างบนสระสิ โอ้เป็นเนินเนิน อันนี้ยังเคลียร์ให้พวกเขาอยู่ ก็ยังดีกว่าของหนูแล้วค่ะ ไปเก็บยางนะ แม่นี่ไงเขาเปิดทางให้
เอาต้นไม้ออกต้นหนึ่งเนาะ
แม่ว่าให้เปิดทางนี้มันมาเปิดทางนี้
แล้วยังไง
รวมมันไม่ค่อยเข้านะ
แต่ก็เปิดไปแล้วก็ไม่เป็นไร
บอกมันเมื่อวานแล้วต้องให้มันมาจากตะวันตก
โอ้โหแล้วก็ ต้นไม้พี่เกดเต็มเลยจ้ะ อืม
โอ้น้ำไม่ออก
ต้องปลูกหญ้าคาก่อนที่จะซุดเหมือนของหนูนะ ขอบสระ ต้องปลูกหญ้าคาเลย
ยาแฝด
ก็นั่นแหละหญ้าแฝด <laughs> ปลูกหญ้าแฝดค่ะไม่ใช่หญ้าคาหญ้าแฝด
ดู
แม่เอาแล้วสระนี่ก็ขุดไว้แล้วอ่ะสระที่ขุดไว้แล้วอ่ะ
ไหน
อันนั้นสระอะไรนะ
อันนั้นสระน้อยที่ขุดกลบคลองนั่นแหละ
แล้วจะทำยังไง เก็บไว้
อืม ก็ดู
ไป
สระนั้นก็
ไม่ถมใช่ไหม
มีน้ำด้วย
อ่า เดี๋ยวไปดูสระแม่พี่เกดสิ้นสุดตรงสระเหรอ
ระวัง
อืม
ระวังตกนะ
พี่เกดของพี่เกดสิ้นสุดตรงสระนะ
นี่ขอบสระนี่แหละ
ต่อไปก็คือของพี่กิ้งมีสระน้อย
นี่สระน้อย
ไปต่อ ของพี่กิ้งก็จะมีตั้งแต่สระพี่เกดมานะพี่กิ้ง แล้วก็ไปถึงสระน้อยพี่กิ้งแล้วก็ยาวไปถึงตรงไหนแม่
นั่นนั่น
ตะโมะเหรอ
ไม่
เลยตะโมะ
คันนา
คันนานี้
ตรงต้นไม้
ต้นไม้สองต้น
เนี่ยต้นไม้ใหญ่นั่น
ต้นไม้ถึงหนึ่งต้นคนเดียว
อ่าน่าจะใช่นั่นแหละ
นั่นไงใต้คันนาน่ะ
นั่นแหละหนึ่งต้นใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวมันผิด เพราะทางนี้มันจะกว้างไงพี่ก้อย
อืม
ของห้าไร่เนาะ
ทางนี้กว้างกว่า
ใช่
ทางนู้นก็เลยจะดูว่า
มันสิบไร่สองคนอ่ะ
จะดูว่าจะสั้นกว่าใช่ไหม ถึงต้นไม้ต้นเดียวใช่ไหม
ในคันนาพี่เลิศที่มีที่เปิดน้ำนี่นี่นี่ นี่ละปัง นะเปิดน้ำเดี๋ยวมาอีก
ที่เปิดน้ำมีเขียนไหม
มันอยู่ตรงขอบนั่นเลย อันนี้ก็น้ำยังอยู่นะ
มีน้ำนะพี่ไปถ่ายดิ
อืม ดีนะยังมีน้ำอยู่ขนาดแล้งขนาดนี้นะ
วัวควายก็มากินตรงนี้เลย
กินแล้วก็ดื่มน้ำตรงนี้อีกเออก็ท่า
อืม ถ้าล้อมรั้วก็ต้องล้อมรั้วตั้งแต่ ตั้งแต่ตรงนู้นคือที่นาเราไงยูคายูคา อ่ะตรงนี้ถึงสองต้นนี้ นาพี่กิ้งถึงสองต้นนี้
สองต้นนี้เลย
ใช่เนี่ยมีแท่นแท่นน้ำอยู่ตรงนั้นเห็นไหมที่เปิดน้ำ แล้วก็ของเราละ
อ๋อ
ของเราของเราไป โอเคแม่เห็นแล้ว พี่ถ่ายต่อ ฮะ มาเห็นแล้วมา ต่อไปก็เป็นของเรานะคะ
ไป
จากต้นไม้สองต้นตรงนี้ ยาวไปถึงเกือบติดถนนฝั่งโน้นนะคะ ก็เป็นที่นาเรานะคะ ก็ให้ดูเส้นยูคาเนี่ย ก็คือ คันนาตรงนู้นนะคะ คันนาที่แม่อยู่อะยาวไป นี่ ความป้างกว้าง <laughs> จนถึงตรงนี้พี่บี จนถึงต้นไม้เยอะๆยาวๆอ่ะ
อืม
ก็คือของเรา แล้วก็เดินไปถึงเกือบถึงถนน เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าเกือบถึงถนนยังไงนะคะ
เรา
ถึงตรงไหนยาย
ไม่เคยได้ลงทุนแบบปรับพื้นที่นะ
แม่ถึงตรงไหน
เนี่ยคันนายาวๆที่ไม่ได้ไทยในของเรา
คันนา ยาว
แต่ฝั่งนู้นก็ให้เยอะๆไง
ไอ้ที่ไม่ได้ไถเนี่ยนะ
อืม
แค่นี้นะ
ใช่
ไอ้ที่ไถคือของคนอื่น
ของเยอะ
และแม่ก็บอกว่าหนึ่งเก้า
ๆฮะ
ติดถนนหนึ่งเก้า
หนึ่งเจ้าสองเจ้าก็หนึ่งเจ้า
พี่วีหนึ่งเจ้าคือหนึ่งคน
ๆอ๋อหนึ่งจ้าไม่ใช่หนึ่งเก้าได้ยินมัน
ไม่ใช่หนึ่งเก้า เราก็ว่าหนึ่งเก้ายังไงวะ
สองเป็น
หนึ่งเก้าที่ใคร
ถึงตรงนี้พี่วีถึงยูคา
มันเป็นสองเจ้ากับของเยอะๆนั่นแหละแต่เยอะๆก็ตระกูลเราเราก็แม่นับท่าน
ถ้ามามอไซค์
เออมอไซค์มาได้อยู่นะ
นี่คือหลักกิโล
มันเล็กๆอ๋อ
หลักหมุด หลักหมุด
รักเขต
หลักเขตสิ้นสุดนาเรา
อืม
จากต้นยูคาโน้นมานี้
อ๋อถึงยูคานู่นเลยอะอัน
จ้า
ใช่
เล็กๆกันนะ
ยูคาเล็กๆเนี่ย
สุขานะ
อืม
นานั่นน่ะ
ที่ตะโมะแล้วก็ยูคาน่ะ นะ
อืม
เดี๋ยวจะลืมมาไปแล้ว
เริ่มอ่านได้
มีสะดอก นี่ได้ต้นยางนาอยู่ด้วยวี ไม่ต้องปลูก
ต้นต้นตะแบงต้นไตร
ต้นเขาทำอะไรแม่
อืม
ทำกระดาษเธอไอ้บ้าน
อ๋อทำกระดานทำบ้านได้
แต่ดู
นะ
ไอ้ต้นทางเรามันไม่มีมีแต่ข้างเยอะ
มันอยู่ฝั่งโน้นมันไม่ใช่ฝั่งนี้
อ๋อฝั่งเราต้องฝั่งทางนี้
ฝั่งเยอะ เราต้องอยู่ฝั่งนี้
ใช่ ไม่ใช่ของเรา
ถ้าฝั่งทางนู้นก็เป็นของยูเอ็กไป
อืม
อืม
อะไร
เราต้องอยู่ฝั่งนี้
คิดว่าได้ทางคันนา
ไม่ได้คันนามันคนละครึ่งละมั้งคันนา
คนละครึ่งเห็นไหมมุดเขา
แต่แต่รู้แล้วแต่ว่าฝั่งยูเอ็กอะต้นใหญ่
เออ
ต้นเยอะกว่า
เยอะด้วย
ต้นเยอะกว่า
เออ
เพราะมันจะเป็น เสาต้นน้อย
แม่แล้วสาวนี่คืออะไร
เสากระท่อมตะยายตอนทำนานะ
อ๋อ ยายจะมาทำกระต้มเวลามันทำนา
อืม
ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ
ดูนา
ที่เราพามาทัวร์ทุ่งนาที่ติดถนนทางนั้นก็เป็นถนนสี่เลนนะทุกคนที่มองไปเห็นว่าขาวๆไปแล้วมีเห็นปะ
เออเป็นถนนใหญ่
ถนนใหญ่สี่เลนทางนี้ก็ถนนตัดไปบ้านพลับนะคะ ที่จะไปทางลัดไปเมืองบุรีรัมย์
อืม
หัวเขต
อือฮึ ใช่ ก็คือประมาณนี้ค่ะทุกคนเรามาสำรวจ นี่ได้อันนี้ไดเอ็กเหรอทางโน้นอ่ะ
ต้นตาล
อืม
ต้นทางนี้ก็มีบ้างอะไรแต่มันรกมันก็เลยให้พี่ดิมตัดไปทำคานไง
อืม
ต้นมันไม่ทำอะไรได้เลย
อืม
มันแค่รก
ต้นพวกนี้เขาเผาทำไมเนี่ย
ไม่รู้เลย
เอา
บางคนก็เผาเอาพวก
เขาจะเอายางมียางมีอะไรไหมพวกเนี้ยแต่
เออยางแต่ก่อนเขาเจาะ
อาจจะ
ว่าต้นมัน
ยางไง
เป็น
จะตายอยู่แล้วนะ
สัตว์เป็นหนู
ไม่ตายแล้ว
สัตว์เอาไปทำเสาบ้าน
ส่วนมากเขาจะเจาะยาง
ไม่เอาไปทำเสาบ้านนะไม่ใช่
อืม
ชาวบ้านไม่ได้ได้แต่
ต้องเอาไปทำกระดานอย่างเดียว
อืมเธอกระดาเธอ
โต๊ะ
ละไม้ทำมันนี่แหละเครื่องโอยบ้าน
โต๊ะเตียง โต๊ะเตียง
เสียงอะไรอย่างนี้
อืม อันนี้น้ำพี่กิ้งแล้วนะ ตรงเนี้ยน้ำพี่กิ้งแล้วนะไปถึงสระ
อืม เขาจะกี้
ไปพรรอแล้วมั้ง
ก็กำลังไปอย่างนี้ไง ไปเดินถ่ายตรงสระพี่กิ้งหน่อย สระ
เนี่ยน้ำเยอะมาก
สระน้ำพี่กิ้งนะคะก็จะมีควายมากินน้ำกินอะไรตรงนี้
แต่ว่าน้ำมันขุ่นไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่
คุณ
น้ำพวกนี้มันไม่ใสหรอกลุง มันเป็นประมาณนี้อยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
เพราะวัวควายมันลงทุกวันเนาะ
ใช่
ส่งมาเถอะนี่ เจ้าวิบะใดเจ้าเนาะกูก็ไปเจ้า
อืม
อันนั้นเหรอ
มันมันลงนั่นแหละมันร้อน
อืม
พระอาทิตย์จะตกแล้วนะครับ
โอ้ดีแล้ว
แม่ตอนแรกหนูเข้าใจว่ายาวไปจนถึงสุดโน้นเลย
จุดไหน
สุดที่ถนนน่ะ
อ๋อ ไม่ถึง
อ๋อมันเป็นผักนะเนี่ย
อ๋อที่มันเป็นดอกดอก
ไม่มันเป็นเขากินยอดมันไง
ใช่เหรอ เขากินใบมันนะ
อ๋อเหรอ
กินใบมันอ่ะอืมกิน
ไม่ใช่ดอกใช่ไหม อ๋อ
แต่ว่ามันคิดไม่ออกอ่ะ
ใบมัน มันจะจะออกยอดตอนช่วงเกี่ยวข้าวนะ
เออ อืม
สมัยแต่ก่อนถ้าเราเกี่ยวข้าวเราก็จะกินผักนี้
เออ ต้องอนุรักษ์ไว้ต้นนี้
อืม
<laughs>
ของพี่เกดเหลือสองต้น
ตอนนั้นต้องอนุรักษ์ไว้เลย
ต้นที่เกตจ้ะ ไม่ใช่ที่เป็นดอกดอกกินดอกมันไม่ใช่ใช่ไหม
ดอกมันไม่ใช่ดอกมันก็มีแต่ดอกน้อยๆแต่เราช่วยกินยอดมัน
อืม
อ๋อหนูคิดว่าเป็นดอกดอกที่เอาไปดองอะไร
นี่ล่ะ นี่อีกต้นหนึ่งต้นอะไร
ไม่อันนั้นต้นพงาน
ของพี่เกดไง
อ๋อ
สองต้นเนี้ยที่อยู่ในสระนี่คือของพี่เกด
อนุรักษ์เลยนะสองต้นเนี่ย โอเค
นี่นะคะถึงที่น้องเล็กค่ะ ต้นต้นต้นยูคาเนี่ย
อืมต้นที่ฟ้านั่นแหละ
ที่พี่เกดที่พี่เกดสุดยูคาตรงนี้ แล้วก็ไปน้องเล็กไปถึงถนนทางนู้นแล้วไหมนะ
อืม
ถนนนี้ก็คือจะถนนที่เล็กสามารถเข้ามาได้แล้วเนาะ มาจากทางเล็กเดินไปนาเราจะไกลเราต้องไปจอดทางพลับ
ใช่
แล้วก็เดินมา
ต้องเช้าทางนี้สองคนเนาะพี่เกดกับพี่เล็ก
อืม
เออใกล้หน่อย
หนูกับพี่กิ้งก็เข้าทางนู้น
กินกับพี่จ้อยก็ทางนู้น
โอเคแค่นี้มั้ง
โอเคทุกคนขอจบคลิปเท่านี้นะคะบ๊ายบาย
บ้านนะ